สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ คุยกันสักสามนาทีนะครับ นี่ก็ฝนฟ้าทำท่าจะตกลงมาแล้วนะครับ ก็คือสรุปเป็นนั้นว่าผมพยายามเสาะหานะครับ นักลงทุนนักธุรกิจ ที่มีเงินนะครับ มาลงทุนนะครับ มาซื้อผลงานวิจัยการค้นคว้าของผมที่ทำมาตลอด ยี่สิบแปด ปี อยู่ในวงการมีชื่อเสียง ยี่สิบ ปีนะครับ ค้นคว้าวิจัยเป็นจนถึงจุดสูงสุดแล้วครับผม สามารถที่จะคำนวณตำแหน่งดวงดาวคำนวณภาพอนาคตที่จะเกิดขึ้นกับตลาดหุ้นทั่วโลกออกมาได้ สามารถที่จะประกอบเป็นธุรกิจทำแอปพลิเคชันทำเว็บไซต์ บุกโลกโซเชียล บุกสื่อ บุกชุมชน บุกทุกๆกลุ่ม ในโลกเรานะครับ มีชุมชนโซเชียลเนี่ย ตอนนี้ไม่น้อยกว่า สิบถึงยี่สิบ กลุ่มเลยนะครับ เราสามารถที่จะบุกไปขาย Signal ขาย member ขายอะไรต่างๆ ได้มากมายมหาศาล ทีนี้เนี่ย ถ้านักลงทุนหลายๆท่านก็สนใจกัน อาจจะขาดความรู้ในการ รู้เรื่องตลาดหุ้นว่าตลาดหุ้นก็เป็นมายังไงอะไรต่างๆนะครับ และบางคนก็มีความสงสัยว่าทำไมผมไม่ทำเอง ผมก็พยายามจะพูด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  วันนี้ก็เลยพูดอีกอันนึงนะครับว่า ท่านมีเงินอย่างเดียวไม่พอ ท่านต้องมีมันสมองด้วย ถ้าท่านมีมีทั้งเงินมา support มาร่วมกัน มีมันสมองที่จะ เก่งกาจสามารถในการจะทำธุรกิจร่วมกัน มันก็ดี ผมจะได้มุ่งมั่น ทำฐานข้อมูล ฐานงานวิจัย ฐาน ปล่อยสัญญาณปล่อยข้อมูลไปให้ลูกค้า ส่วนท่านก็ลงทุน นะครับ แล้วก็ทำโฆษณา เปิดช่องทางธุรกิจไปสู่ทั่วโลก มันก็มาเป็น support กัน ใช่ไหมครับ อย่างผมบอกทำมา ยี่สิบแปด ปี ผมบอกเลย ผมขาย สาม ล้าน สาม ล้านสตาร์ทอัพกัน เริ่มต้นกัน สาม ล้านบาทนะครับ เงินที่จะทำแอปพลิเคชัน ทำเว็บไซต์ ทำโฆษณา ทำสื่อ ทำตลาด ทำอะไรต่างๆ เป็นหน้าที่ของท่าน ส่วนในเรื่องของหุ้นส่วน เราจะเท่าไหร่กัน ค่อยคุยกันอีกทีนะครับ สาม ล้านนี่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ เป็นการเริ่มแบบเพื่อน เริ่มแบบมิตรนะครับ พูดคุยกัน ผมเป็นนักค้นคว้าวิจัย บ้านผมมีอยู่แล้ว ฐานะมีอยู่แล้ว สังคมผมทุกอย่างมีอยู่แล้ว งานวิจัยเมื่อถึงจุดสูงสุด เราต้องการเพื่อน ผมต้องการเพื่อนเท่านั้น ต้องการเพื่อนที่จะบุกไปเหมือนกับ Google Yahoo เหมือนกับอะไรอะไรต่างๆ แค่นั้นเองนะครับ ร่วมกันทำกันไปนะครับ ผมประกาศขายกับรัฐบาล ยี่สิบหก ล้านถึง ยี่สิบแปด ล้าน ทำคลิปผ่าน YouTube ในปี สองพันสิบเก้า จำนวนมากมายมหาศาล พูดคุยกันไม่น้อยกว่า สามสิบ นาทีแต่ละคลิป ขาย ยี่สิบหก ล้าน ติดต่อขายราชวงศ์ ยี่สิบแปด ล้าน ท่านไปดูใน Twitter นะครับ เรารักราชวงศ์ ผมโพสต์ประจำว่าขาย ยี่สิบแปด ล้าน ท่านไปดูนะครับ